นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัตติโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมัทธคาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา เอกสมิงสมเยนาโถโมคคัลลานันจากกัสปังคีลาเนทุกิเตทิสวาโพจังเคสัตตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา เอกถาธรรมราชาปิเกลัญเยนาภิปีลิโตจุนทัตเถเรนะตันเยวานะพนาเปตวานสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานโสเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา ปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปีมเหสีนังมัคคาหตกิเลสาวะปัตตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัตเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทขัดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโตปฐมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมเทวปวัตเตนโตโลเกอปติวัตติยังยัตถาคาตาอุโปอันตาปฏิปติจมัชชิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธัมมราเจนะสัมมาสัมโพธิกิตตนังนาเมนวิสุตังสุตัง นาเมนาวิสุตังสุตตังธรรมจักกัปปวัตตนังไวยากรณปาเทนะสังคีตันตัมพนามเส บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุกัลลิกานุโยโกหีโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโกทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโตมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโข ยัมปิจังนลปติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตระตัตราภินันทินีไสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสโกจาโคปฏินิสโกมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโท อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตตังคิโกมัคโคไสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเทสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจิ อิทะ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชาติกิย สัจจิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจาปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนาภโวติ อิธรรมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนวัยยาการณสมิงพัญญมาเน อายสมโตโกนทัญญัสสาวิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจีสมุทัยธรรมังสพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจาภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสัมมเนนวะพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวะพรหมพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัพทังสุตวะภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมปาริสัจจาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรัมมปริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรัมมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรัมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรัมมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปกินนหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุปกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตปานังเท วานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอากนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสัมมเนนวะพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะขเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพรัมมโลกาสัตโตอภุคัจจีอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามังอโหสีติ ใจความสำคัญ เป็นบทพระธรรมเทศนากันแรกของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยข้อปฏิบัติที่ไม่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ที่เรียกว่าทางสุดโต่งสองทางทางสุดโต่งสองทางคือหนึ่งการทรมานตนสองการปรนเปรอตนด้วยกามและข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ และเป็นบทว่าด้วยข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันโตการทำการกระทำชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัม มาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบเป็นบทสวดที่ชี้ทางแห่งความพ้นทุกข์ซึ่งเป็นบทสวดที่ควรศึกษาให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างยิ่งประวัติ หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดสัปดาห์จากนั้นท้าวสหัมบดีพรหมลงมากราบอาราธนาให้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ทรงรับอาราธนาและเสด็จโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตานามาฤคทายวันทรงแสดงบทนี้บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหลังจบพระธรรมเทศนาพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมขอบวชเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาคือวันเพ็ญเดือนแปด ที่มาที่มา พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐภาษาบาลีเล่มที่สิบเก้าหน้าที่ห้าร้อยยี่สิบแปดถึงห้าร้อยสามสิบสองข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิปราศจากเวร อัพยาปัญโจโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อานิโกโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัปปยาปัญจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหนตุยตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังเมฆารูปัจจายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคารูปัจจายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัช ขอให้ครู ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู แก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อีทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อีทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมขอให้เจ้ากรรมขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อีทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ทั่วหน้ากัน เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ไมหังมาตาปิตุนังวปาเทวันทามิสาธรัง ปัญญาวุธิกเรเตเตติโนวาเทนะมามิหัง